คืนนั้นห้าหกหมื่นบาทไปเลยเติมทีละหมื่นสองหมื่นรู้ตัวอีกทีห้าหมื่นหกหมื่นไปในคืนเดียว
อืมอืม อ๋อ โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยเราพยายามฝืนธรรมชาติอะเราเข้ามาในตลาด Forex เพราะเราหวังว่าจะรวยและหลายๆคนก็ถูกความโลภเนี่ยล่อเข้ามาสุดท้ายเป็นไงครับรวยแต่เขือนะครับ
ตอนแรกจะเจอเป็น อี เอ ก่อนเจอสองตัว
อ่าฮะ
เราก็ไม่รู้อันไหนดีเราก็เลยซื้อเลยเพราะมันหลักพันบาท
สุดท้ายเราไปตามเทรดเนี่ยได้แค่เศษเงินนะมันอยู่ที่เราเลือกอะว่าเราจะเอาแค่เศษเงินหรือเราต้องการสร้างพอร์ตเปลี่ยนชีวิตด้วยมือของเราเองเมื่อกี้เห็นบอกว่าจาก หนึ่งพัน เนี่ยแล้วก็ถอนทุนไปด้วยใช้เวลากี่เดือน
สองเดือน
ตอนนั้นกำไรมาเท่าไหร่
ถอนประมาณหกร้อยเหรียญแล้วก็มาลงคลาส เอช พี เลยเมื่อวานก็เพิ่งขอโค้ชปลายถอน หนึ่งพัน เพื่อเอามาลงคลาส จี วัน เอ็ม
โอ้โหอันนี้คือเรียนฟรีนะครับ
สวัสดีครับชื่อฮันครับตอนนี้ก็มาช่วยงานที่บ้านทำธุรกิจของที่บ้านเป็นโรงกลึงครับ
ครับ แล้วนอกจากนี้ทำอะไรต่อ
ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับก็
ก็คือมีการเทรดอย่างเดียว
ใช่
แล้วทำไมอยู่ๆอยากมาหาเงินทางอื่นโดยเฉพาะการเก็งกำไรจาก Forex
ไม่อยากพึ่งที่บ้านอย่างเดียวก็พยายามคิดว่าถ้าเกิดไม่มีที่บ้านอยู่ดีกิจการหายวึบไปเงี้ยจะทำยังไง
อืม แล้วมารู้จัก Forex ได้ยังไงทำไมถึงเลือก Forex อ่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้จัก Forex
อืม
ทีนี้มารู้จักใน YouTube ครับเหมือนเขาเทรดโชว์กำไรให้ดูใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีกำไรกี่หมื่นอะไรเงี้ยครับ
ใน YouTube อืม อ่าฮะ
ผมก็เลยอุ้มมันคืออะไรก็เลย search หาใน Google ก็คือ
อืม
หาวิธีเปิดพอร์ตเลย
พอเราศึกษาศึกษานานไหมก่อนจะตัดสินใจที่เอาวะเปิดพอร์ตแรก
ศึกษาคืนนั้นแล้วก็เปิดคืนนั้นเลยครับ
เปิดพอร์ตเท่าไหร่
ตอนแรกแค่หลักร้อยเหรียญครับ
อืมก็คือร้อยเหรียญเนี่ยเราเรียนจาก YouTube ก่อน
ไม่ไม่ได้เรียนด้วย
ไม่ได้เรียนคือไปดูว่าเขาโชว์กำไร
ใช่ว่าเทรดยังไงแล้วก็เลยอยากเทรดมั่ง
โอเค
ก็ลองมั่ง
เป็นไงบ้างพอร์ตนั้น
ช่วงแรกได้กำไรก็หลักยี่สิบเหรียญ
อืม
สามสิบเหรียญเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับเรา
อืมได้เป็นพันเลยนะ
ใช่ตอนนั้นพอมาตอนเย็นเรารู้สึกว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้กลายเป็นนอกจากกำไรหายแล้วทุนหาย
อ๋อกำไรที่ทำมาแบบยี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญคืนเขาไปหมดเลยแถมทุนร้อยเหรียญที่เราเปิด
เสร็จจน ใช่ ก็ไปด้วย
ก็ไปด้วยตอนนั้นรู้สึกยังไง
เหมือนอยากเอาชนะต้องเติมเพิ่ม
เออแม่งเคยได้นะเว้ยไม่ยอม
คืนนั้นห้าหกหมื่นบาทไปเลยเติมทีละหมื่นสองหมื่นรู้ตัวอีกทีห้าหมื่นหกหมื่นไปในคืนเดียว
อืมอืม อ๋อ โอเค ทั้งหมดเนี่ยเสียรวมกันเท่าไหร่
พันห้าร้อยประมาณนี้ครับ
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่า
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทีนี้พอพอร์ตแตกไป หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญรู้สึกยังไงตอนนั้น
รู้สึกเซ็งครับเหมือนรู้ตัวว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องเรียนเพิ่มครับ
อืมแล้วทำไมถึงคิดตัดสินใจเรียนเพิ่มอ่ะ
เหมือนยังเรียนรู้ไม่มากพอเรายังไม่เก่งพออะไรเงี้ยครับ
อื ม อืม
ก็เลยหาที่เรียนใน Google นะครับตอนแรกจะเจอเป็น อี เอ ก่อนเจอสองตัวเราก็ไม่รู้อันไหนดีเราก็เลยซื้อเลยเพราะมันหลักพันบาทอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ โอเคลอง อี เอ แล้วด้วยนะครับ
ผมก็เหมือนคิดได้หลังจากจ่ายเงิน อี เอ แล้วว่า
อืม
เราควรจะเก่งเองด้วยแล้วก็หาว่าที่ไหนมีสอนก็ดัน
อืม
โชคดีนะครับที่เจอ FastBull
เจอที่แพลตฟอร์มไหน
Facebook มั้งครับ
Facebook ใช่ไหมครับ
ก็คือตอนนั้นก็ลงคอร์สพื้นฐานก็หลักพันกว่าบาท
อืม เท่าไหร่ตอนนั้น
พันแปดร้อยเก้าสิบบาท
พอเข้ามาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดูคลิปโค้ชโบไปด้วยก็เลยจะเหมือนนอกจากเข้าใจเทคนิคแล้วเข้าใจตัวเองด้วย
อืม อืม
ว่าแบบไอ้ช่วงแรกที่เราพอร์ตแตกเนี่ย
อืม
แพ้แล้วไม่ยอมได้แล้วไม่หยุดเราก็เลยฟังแล้วเราเข้าใจเลยว่าอ๋อเราเราเป็นหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืมอ่ะแล้วทีนี้ยังไงต่อเราเข้ามาเรียนตอนพฤศจิกาใช่ไหมครับหลังจากนั้นเป็นไงบ้าง
เทรดไปสักพักโค้ชปลายก็จะให้ถอนกำไรออกมาเพื่อเหมือนเอาทุนคืนมาอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นเปิดพอร์ตไปเท่าไหร่ครับ
พอร์ตพันเหรียญครับใช่ครับ
แล้วก่อนที่จะเปิดพอร์ตพันเหรียญเนี่ยตอนที่เราช่วงเราซ้อมอยู่เราซ้อม demo หรือหรือว่าเราซ้อมพอร์ตจริง
โค้ชปลายให้ซ้อม demo ก่อนครับ
โอเคใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการซ้อม demo ครับ
ซ้อม demo น่าจะเดือนหนึ่งครับ
ทำไมถึงต้องเริ่มจาก demo ก่อนบอกให้เพื่อนๆเข้าใจหน่อย
ผมเคยไม่รู้เรื่องแล้วไปเทรดพอร์ตจริงมาแล้ว
อืม
พอร์ตแตก
อืมมันต้องซ้อมก่อนเนาะถ้าวันนี้เราเข้าใจธรรมชาติเราจะเข้าใจทุกอย่างเราจะสำเร็จได้ง่ายๆแต่ถ้าเกิดวันนี้เราพยายามฝืนธรรมชาติเราเข้ามาในตลาด Forex เพราะเราหวังว่าจะรวยและหลายๆคนก็ถูกความโลภเนี่ยล่อเข้ามาสุดท้ายเป็นไงครับรวยแต่เขือนะครับ <laughs> พอเราเปลี่ยนมาเป็นพอร์ตจริงเป็นไงบ้างอืม
ก็ได้บ้างเสียบ้างพอเสียแล้วก็กลับไปทบทวนคลิปมันก็ทำให้เราค่อยๆปรับเปลี่ยนว่าเราเสียเพราะอะไรแก้นิสัยอะไรเงี้ยครับบางทีชอบสวนเทรนก็ต้องแก้นิสัยก็ต้องเล่นตามเทรนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมคลาสของ FastBull จะไม่แนะนำให้สวน
ใช่ให้ตามเทรนใหญ่
เมื่อกี้เห็นบอกว่าจาก หนึ่งพัน เนี่ยแล้วก็ถอนทุนไปด้วยใช้เวลากี่เดือน
สองเดือน
ตอนนั้นกำไรมาเท่าไหร่
ถอนประมาณหกร้อยเหรียญแล้วก็มาลงคลาส เอช พี เลย
ก็คือไม่ได้ถอนทุนพันก็คือเทรดไปหกร้อยเหรียญ
ที่เหลือกำไรก็เอาไว้ปั้นพอร์ตต่อ
ก็คือถอนมาหกร้อยเหรียญและมาลงเรียนในคอร์ส เอช พีใช่ไหม
ใช่ครับคลาส เอช พี นี่ทำให้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างเลย
อืม
ทำให้ต้องเลือกเวลาเทรดไม่เทรดสเปะสปะไม่เทรดพร่ำเพรื่อออกไม้แต่ละครั้งให้มีประสิทธิภาพที่สุด
ทีนี้พอเรามาเทรดจังหวะและเวลาที่ใช่เป็นไงบ้างครับ
เหมือนรู้จุดเข้าจุดเก็บรู้ว่าอาทิตย์หนึ่งเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วแล้วก็ปั้นไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเทรดได้มา สองพัน เหรียญครับ
ได้มาอีก สองพัน เหรียญจากทุน หนึ่งพัน เราก็ถอนไปหกร้อยแล้วใช่ไหมแล้วเทรดมา
ใช่ มาเป็น สามพัน
เป็น สามพัน
เมื่อวานก็เพิ่งขอโค้ชปลายถอน หนึ่งพัน เพื่อเอามาลงคลาส จี วัน เอ็ม
โอ้โหอันนี้คือเรียนฟรีนะครับจากตลาด Forex นะครับก็คือคอร์ส หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อันนี้ไม่ฟรี
ไม่ไม่ฟรีใช่
<laughs> ไม่ฟรีแล้วก็มา เอช พี หนึ่งหมื่นห้าพัน
มาจากถอนกำไร
ฟรีแล้วผ่านมาอีกสี่เดือนเมื่อวานถอนไป หนึ่งพัน ใช่ไหมมาลง จี วัน เอ็ม คลาส หกหมื่น คำถามคือวันแรกที่เห็นคลาสราคาเท่านี้ หมื่นห้าพัน หกหมื่น คิดยังไง
ตอนแรกคิดว่าราคาสูงไปครับแต่นี้พอดูรายละเอียดหลายๆอย่างมันมันมีตั้งแต่คอร์สพื้นฐานที่แบบหลักพันด้วยเราก็เลยเริ่มจากหลักพันก่อนให้มันเริ่มทำกำไรได้ก่อนอะไรเงี้ยครับพอมีคอร์ส
ครับ อืม
เอช พี นี่ก็ หมื่นห้า แต่ว่าเราได้กำไรตรงนี้เราก็เอาไปลง เอช พี
อืม
พอมันเริ่มเก็บกำไรพอร์ตเริ่มโตเริ่มเก็บกำไรได้มากขึ้น
เริ่มมั่นใจละ
ใช่
กูเรียนฟรีแน่
ในนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะเอาจริงมากขึ้น
อืม
อยากจะเทรดพอร์ตเปลี่ยนชีวิต
โอเคได้ข่าวว่าคือพอลง
ครับ
FastBull ปั๊บไปลงที่อื่นมาด้วยกี่ที่
อีกสองที่ครับ
อีกสองที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เขาก็จะบอกซิกด้วย
อ่าซิกด้วย
ว่ามันจะขึ้นจะลง
พอได้เงินไปไงก็โพสต์ลงกลุ่มกันโชว์กำไรกันพุ่งพังพุ่งพัง
ใช่ พอขาดทุนเขาเขาเขาไม่ลงใช่
เงียบกันทั้งห้อง <laughs> แล้วเคยเห็นคนประสบความสำเร็จที่เขาแบบมีการโชว์แบบ
ใช่ครับ
My เอฟ เอ็กซ์ Book ลงมาไหมในกลุ่มนั้นนะ
อืมยังครับ เขาไม่ได้เอามาให้ดู แคปมาให้ดูตอนมีกำไรอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ตอนลบเขาไม่เคยแคปมาให้ดู
สุดท้ายเราไปตามเทรดเนี่ยได้แค่เศษเงินอะมันอยู่ที่เราเลือกอะว่าเราจะเอาแค่เศษเงินหรือเราต้องการสร้างพอร์ตเปลี่ยนชีวิตด้วยมือของเราเองอ่ะแล้วแล้วกลุ่มที่สองเป็นยังไงบ้าง
คล้ายๆกับกลุ่มแรกเลยครับ เขาไม่ได้บอกว่าจะซิกครับ เหมือนเปิดคอร์สสอน
อืม
แต่อันนี้พอไปอยู่ในกลุ่มก็ค่อยมีบอกในนั้น เจอ
โอเคซึ่งเรามีไหมแบบนี้
ไม่ไม่มี
ของเราให้ทุกคนเทรดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงบ้าง
สนใจแต่คลาสของ FastBull ครับ ดูแต่คลิป
อืม
เอช พี ย้อนหลังก็จะไม่ได้ไปดูอันอื่นแล้ว ให้มันเข้าใจเทคนิคเดียวไปเลย ไม่งั้นมันตีในหัวมั่วไปหมด
อืม เวลาที่เราพลาดอะแล้วเราแก้ยังไง
โดนจนพออย่างเงี้ยครับ เหมือนที่โค้ชโบโค้ชปายเคยบอกว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนนิสัย
อืม
เดี๋ยวพี่โดนจนพอก็จะหยุดเอง
ทุกคนแม่งคิดแบบเดียวกันหมดอยากรวยทางลัดอยากประสบความสำเร็จเร็วๆไม่มีทางครับรวยเร็วไม่มีจริงถ้าเรายังทำแบบเดิมอยู่อะจะได้ผลลัพธ์ใหม่มันก็ต้องทำวิธีการใหม่ดิใช่ไหมโหสุดยอดมากเลยฝากอะไรเพื่อนๆหน่อยครับที่กำลังตัดสินใจอยากเข้ามาเรียนกับเรา
ใช่ครับ อยากให้ลองเข้ามาดูครับ คอร์สก็ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อย แล้วก็ค่อยๆต่อยอดมา มาเป็นคลาส
อืม
เอช พี มาเป็น จี วัน เอ็ม ยังไม่ต้องกระโดดไปไกลก็เริ่มจากคอร์สเล็กๆก่อนก็ได้ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติอยากจะเรียนฟรีเหมือนฮันนะปรึกษาฮันได้ไหม
เข้ามาคุยมาอะไรได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับวันนี้นะสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ